สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ดิฉันวรัณณัฐมนการศินิกรโชตินะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ รายการของเรานะคะ จะมีการตีแผ่ทุกเรื่องราว เจาะลึกทุกความสำเร็จเลย เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ เราอยู่กับบุคคลท่านนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะรันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่าน คงอยากจะให้รันสอบถามเขาแล้วล่ะค่ะว่า กว่าที่จะประสบความสำเร็จในวันนี้ในอดีตเคยประกอบอาชีพอะไรมาก่อน และเคยเจออุปสรรคอะไรมาบ้างค่ะ วันนี้นะคะรันยังคงอยู่กับพี่ต้อยค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปฟังพี่ต้อยเลยละกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้พี่ต้อยแนะนำตัวเองหนึ่งครั้งนะคะ กับคุณผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะ
ทางด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันตะวันฉายวีรพันธ์นะคะ เอ่อ ชื่อเล่นชื่อต้อยนะคะค่ะ
พี่ต้อยตอนนี้ได้ตำแหน่งอะไรบ้างล่ะคะ
เอ่อ ตอนนี้ตำแหน่งที่ได้รับจาก Joy and Coin นะคะ
ค่ะ
ก็ President Twin
ค่ะ
เอ่อ เดือนนี้ก็ขึ้นอีกหนึ่งรหัสก็เป็น President Twin สองรหัส
ค่ะ
ค่ะ President Balance อีกสองรหัส Manager เอ่อ
ค่ะ
Manager Balance หนึ่งรหัส แล้วก็ Director Balance หนึ่งรหัสค่ะ
ค่ะ ค่ะ จำไม่หมด <laughs> โอ้
<laughs>
หลายรหัสมากเลย แบบนี้แล้วกันค่ะพี่ต้อยค่ะ เข้าเรื่องของเราเลยดีกว่า
ค่ะ
นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเราจะมีการสอบถามพี่ต้อยแล้วว่า ย้อนกลับไปถามสักนิดหนึ่งก่อนที่พี่ต้อยจะเข้ามาทำธุรกิจกับ
อือฮึ
Joy and Coin ก่อนหน้านี้พี่ต้อยประกอบอาชีพเกี่ยวกับทางด้านไหนมาก่อนคะ
อ๋อ ช่วงแรกๆพี่ก็ทำงานประจำ
อ
อยู่ในเครือสยามกลการทั้งหมด
ืม
สิบสี่ ปี ตำแหน่งสุดท้ายที่
อืม
ที่ออกจากงานตรงนั้นก็เป็นเลขากรรมการผู้จัดการ
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าตำแหน่งเนี่ยขึ้นมาสูงมากแล้วนะคะ
ค่ะ
มันคือเหตุผลอะไรอะถามนิดหนึ่ง จริงๆตอนนั้นถ้าพูดถึงเรื่องการทำบริษัท ส่วนใหญ่เขาจะต้องพูดว่ามั่นคงแล้วนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้เงินเดือนแล้วนี่ คงต้องมีโบนัสเยอะแล้วนี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ทำไม ทำไมถึงตัดสินใจที่ ที่จะพลิกผันชีวิตตัวเองออกมาทำธุรกิจกับ Joy and Coin อะคะ
อืม เอ่อ ช่วงนั้นพี่ยังไม่ได้ทำ Joy and Coin
อืม
แต่วิธีคิดของเราก็คือเรามองว่าถ้าเราทำงานบริษัทเนี่ย ถ้า ห้าสิบห้า เขาปลดเราแล้วเราจะไปทำอะไร
อืม
ใช่ไหมคะ แล้วตำแหน่งเลขา เอ่อ กรรมการผู้จัดการคงตันอยู่แค่นั้น <chuckles> จะไปเป็นกรรมการผู้จัดการคงเป็นไปไม่ได้
อืม ก็ไม่ได้ <chuckles>
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ แต่ที่นี่สวัสดิการดีมากนะโบนัส
ค่ะ
เจ็ด เดือน
ค่ะ
เงินขึ้นที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โฮ เยอะมาก
ค่ะ
แต่ถามว่าเรา เราจะคิดแค่ช่วงสั้น ๆ ของชีวิต ช่วงที่เรามีกำลังอยู่อะ แล้วเรามานั่งรอตรงนี้ พี่มองว่า
ไม่ไหวเนาะ
มันไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยพลิกผันตัวเองว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยาก อยากจะมีชีวิตที่มั่นคง
ค่ะ
แล้วก็มั่งคั่งนะคะ
ค่ะ
เอ่อ สามารถกำหนดรายได้ได้ด้วยตัวเองเนี่ย เราน่าจะต้องทำธุรกิจส่วนตัว
อืม
แต่ว่าความ ความไม่มั่นใจของ เรา ก็ยังมีนะคะ
ค่ะ
พี่ก็ทำหมูสวรรค์ เนื้อสวรรค์ ควบคู่ไปกับงานประจำ จนตอนนั้นเนี่ยรายได้อยู่ประมาณ
อืม
หกหมื่น กว่า
ค่ะ
ก็ ก็ยังไม่ค่อยกล้าออกจากงานประจำ
ค่ะ
แต่ แต่ลึก ๆ อะ เรา เรารู้ว่า เราอยากจะออกอะ เราอยากไป ไปกำหนดชะตาชีวิตด้วยตัวเราเอง
ของตัวเราเอง อืม
อย่างเงี้ย
ค่ะ
สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองจริง ๆก็
ค่ะ
ก็เลยเสี่ยงออกมา
ค่ะ
แล้วก็ทุ่มเทลุยทำแบบสุดชีวิต
ให้กับธุรกิจของตัวเองใช่ไหมคะอืม
เดือนนั้น ใช่ เพราะว่ากังวลไงคะว่ากลัวมันจะไม่มั่นคง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ มันไม่เหมือนเงินเดือนเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าได้ทุกเดือนอย่างเงี้ย
ค่ะ เงินเดือนนี้ไม่ว่ายังไงก็ได้ทุกเดือน
ใช่
ค่ะ
ก็เดือนนั้นได้มา แสน กว่าบาท ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โฮ
อืม
น่าจะออกตั้งนานแล้ว <laughs> จากกลัว
<laughs>
ๆ นะคะ
ค่ะ ก็คือมาเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองนะคะก็คือเป็นหมู
อือฮึ ใช่ค่ะ สวรรค์เนื้อสวรรค์
หมูสวรรค์เนื้อสวรรค์ อุ๊ย น่ากินจังเลย <chuckles>
ใช่อร่อยมากค่ะ
อืมพูดเสียหนูน้ำลายสอเลย
อือฮึ
<laughs> คือแบบนี้พอมีโอกาสทำธุรกิจของตัวเอง
<laughs> อือฮึ ค่ะ
เห็นพี่ต้อยบอกว่ามันได้เงินดีนี่คะ ตอนนั้นมันเกิดอะไรยังไงบ้างอะคะ?
ค่ะ เอ่อ คือพี่วิ่งคนเดียว
ค่ะ
วิ่งคนเดียว ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ ที่เจอปัญหากับตัวเองนะคะ คือบางครั้งเนี่ย คือเราให้เครดิตด้วย
ค่ะ
บางครั้งที่เราวิ่งไปเก็บตังค์เนี่ย มันเหมือนกับว่า เอ่อ มีอยู่ทีหนึ่งอะ พี่สวนกับสิบล้อ
อือฮึ
พี่มีความรู้สึกว่า ถ้าเราเป็นอะไรตอนเนี้ยทำยังไง
อืม
ลูกเล็ก ๆ สอง คนจะทำยังไง
อืม
ไม่ได้แล้ว
อืม
เรา เราอยู่คนเดียวเนี่ย เรา เราไม่มั่นคง
อืม
ดังนั้นต้องหาหุ้น
ค่ะ
ก็ไปหุ้นกับพี่ชาย
อาเอาแล้ว
ทำอู่ซ่อมรถ
หาหุ้น คืออันนี้ทำทำทำเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ทำสวนอาหาร <chuckles> ใช่ค่ะ ใช่
จากที่เคยเป็นหมู หมูสวรรค์ <chuckles> นะ
สวรรค์ ค่ะ
แล้วก็เริ่มเป็นธุรกิจอื่น ๆ ซึ่งก็ไปร่วมหุ้นกับพี่ชาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอดีพี่ชายมีที่อยู่ตรง เอ่อ มอ ตรงข้ามกับมอธุรกิจบัณฑิต
อืมไม่ไม่ไกลเลยนี่สิ
ทั้งทั้งหมด
ใช่ไหมคะ?
ไม่ไกลค่ะ ก็ทั้งหมด ห้าสิบ ไร่ แล้วทีนี้
โอ้ โฮ
เขา เขาก็อยากให้น้องอะมาอยู่ด้วย
ค่ะ
มาทำธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้พี่ก็มาทำอยู่ อยู่พักหนึ่ง อยู่ช่วงหนึ่งแต่
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเหมือนมี ว มัน เรารู้สึกว่า <tsk> ชีวิตมันแค่นี้เหรอ
อืม
ชา คือเราทำหน้าที่ทำบัญชีไงคะ
ค่ะ
เช้าเดินมาที่ เอ่อ เรา เรากันเนื้อที่ไว้ ห้า ไร่
ค่ะ
ในการทำธุรกิจ
ค่ะ
เช้าเดินมาที่ทำงาน เย็นเดินไปที่ตรงที่เราจะทำศาลากัน เพื่อที่จะนั่งพักผ่อน
อืม
ค่ะ แล้วก็มืดเข้าบ้าน
อืม
เช้ามาทำ งาน
ก็คือชีวิตก็จะเป็นแบบนี้
เย็น โอ้ใช่ค่ะพี่รู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ย เราน่าจะทำอะไรได้มากกว่าเนี้ย ไม่ใช่แบบนี้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นคนอาจจะห่วงอนาคต
ค่ะ
พี่ก็คิดว่า แล้วถ้า หกสิบเจ็ดสิบ เราทำไม่ได้อะ ธุรกิจส่วนตัว
ตอนนั้นหนูหนูถามนิดหนึ่งตอนนั้นพี่ พี่ต้อยอายุอยู่ที่ประมาณเท่าไรนะคะ?
เอ่อ ตอนนั้นน่าจะ สามสิบเจ็ด
อ๋อ เป็นคนที่แบบว่ามองอนาคตเนาะ
ค่ะ
สำคัญมาก ๆ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปเนี่ยเราจะแข็งแรงขนาดไหน
ใช่
ใช่ไหมคะอืม
ๆๆ พี่ก็พยายามคิดว่า เอ๊ะ มันมีอาชีพอะไรที่แบบว่าเราทำแล้วเมื่อหยุดแล้วมันยังมีรายได้
ค่ะ
เพราะว่าตอนเราแก่นี่เราทำงานไม่ได้ ใช่ไหมคะแต่มันต้องมีรายได้ที่จะเลี้ยงดูตัวเองไง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ อันนั้นคือเป็นจุดประกาย
ค่ะ
แต่ขณะที่คิดอยู่ตอนนั้น ก็คือภาวะเศรษฐกิจตก
อืม ช่วงหนึ่งเนาะ ฟองสบู่แตก
ช่วง ใช่ ปีสามเก้าสี่ศูนย์
ค่ะ โอ้โฮ เป็นช่วงที่ทุกคนโดนหมดเลยค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ พี่ก็ประคับประคองธุรกิจ
ค่ะ
อยู่ถึงปี สี่สอง ปรากฏว่าไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ขายทรัพย์สินพยายามพยุง
ค่ะ
พยายามพยุงแต่ก็ไม่รอด
ค่ะ
ค่ะ ธุรกิจล้ม แต่ว่าชีวิตเรามันล้มไม่ได้ เพราะเรามี
ค่ะ
ยังมีลูกเล็ก ๆ อีก สอง คนที่ต้องดูแล
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็บวกกับอยาก อยาก เขาเรียกว่าอะไร อยากสู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ พี่ก็ได้ออกมา เอ่อ คือหา หาอะไรทำก็ได้ที่ให้มัน ให้มันสามารถที่จะประคับประคองชีวิต แล้วก็เลี้ยงลูกได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ทำอยู่ อยู่
โอ้โฮ
ช่วงนั้น โอ้โฮ ชีวิตแบบลงสุดๆ
เหนื่อย ค่ะ
สองสาม วันได้ ร้อยหนึ่ง
<gasps> จากคนที่เคยได้เป็นหลักแสนนะ
ใช่ค่ะ
พี่ต้อยบอกว่าชีวิตตอนนั้นมันค่อนข้างหนักหนาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
รันเชื่อว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าท้อแท้
อือฮึ
หนูถามนิดนึงค่ะ อะไรทำให้พี่ต้อยเดินเข้ามาสู่ Joy and Coin ได้คะ
อืม พอดีพี่เข้ามาใน Joy and Coin ด้วยปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ เอ่อ ปกติเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ย ตัวเองเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
ติดตัวมาเลย
ค่ะ
โดยกำเนิด
อืม
ก็คือในเรื่องของ เอ่อ โลหิตจางนะคะ
ค่ะ
ความดันต่ำ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของภูมิแพ้
ค่ะ
แล้วก็ไมเกรนเนี่ย เป็นตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อย ๆ
ค่ะ
ถี่เรื่อย ๆ ช่วงสุดท้ายที่พี่เป็นเนี่ย ก็คืออาทิตย์หนึ่ง สาม ครั้ง
เพราะว่าเครียดด้วย
เครียดด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่า เอ่อ "พี่ลองกินยาตัวนี้ เขาบอกว่ามันดีนะ
ก็คือสมุนไพรหยงเหิงนั่นเอง
" ใช่ค่ะ
อืม
พี่ก็ลองทาน จริง ๆ แล้ววัตถุประสงค์ในการดื่มตอนนั้นเนี่ย ก็คือเรามีปัญหาเนื้องอกที่มดลูก
ค่ะ
ค่ะ พอเรา เราก็อยากจะหายเนาะ อะไรมาเราก็ลอง
ค่ะ
ๆ อะ คือก็ไม่เชื่อ
ค่ะ
แต่ก็ลองดู อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็ลองดื่มดู
คือมันก็คือจริงๆหยงเหิงเนี่ยเขาช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเราอยู่แล้วด้วยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
คือหน้าที่หลักของเขามันคือขับล้างสารพิษ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซ่อมเซลล์ บำรุงเซลล์
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ การปรับสมดุล
ยิ่งผู้หญิงยิ่งควรทาน
ใช่ค่ะ
สมดุลร่างกายผู้หญิงฮอร์โมนมันเปลี่ยนตลอดเลยนะคะ ทุกครั้งที่มีประจำเดือนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
คือตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้น
ช่วงแรกก็มีการ detox บ้าง
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจก็เลยไม่ได้ซีเรียส
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ดื่มต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
พอดื่มต่อเนื่องเนี่ยก็ทำให้สุขภาพเรารู้สึกดีขึ้นๆ
ค่ะ
ๆ มันเลยทำให้เราเปิดใจ เอ๊ะ ทำไมจากที่เราแบบไม่มีแรง ทำไมมันดีขึ้นอย่างงี้
ค่ะ เอาปิดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ต้อยคะนิดนึง เพราะว่าหนูต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงแรกของเราหมดแล้ว แต่ว่าช่วงที่สองค่ะ เราจะมาพูดคุยกัน เมื่อพี่ต้อยเปิดใจนะคะ เข้ามาสู่ Joy and Coin แล้วเนี่ย ต่อไปแล้วเนี่ยจะเจออุปสรรคอะไรนะคะ สามารถผ่านมาได้หรือไม่นะคะ คุณผู้ชมพักกันสักครู่ เจอกันช่วงหน้าค่ะ